ความลับของกระเป๋าใบนี้คือมันสามารถสะพายข้างได้ด้วยจ้า การใช้งานของใบเนี้ยมันได้ 10 เต็ม 10 ในราคา 300 กว่าบาทเนี่ยคือคุณภาพดีมาก หนังนิ่มมากแล้วกระเป๋าเนี่ยก็น้ำหนักเบา อะไหล่เนี่ยคือไม่ก๊องแก๊งเลยนะ สวย ด้านในกระเป๋านะคะ มีช่องใส่ของหลายช่อง แล้วก็กระเป๋าใบเนี้ยจุของได้เยอะมากสำหรับใครที่อยากได้กระเป๋าใบนี้นะคะ สามารถกดตะกร้าของได้เลยค่ะ ความลับของกระเป๋าใบนี้คือมันสามารถสะพายข้างได้ด้วยจ้า การใช้งานของใบเนี้ยมันได้ 10 เต็ม 10 ในราคา 300 กว่าบาทเนี่ยคือคุณภาพดีมาก หนังนิ่มมากแล้วกระเป๋าเนี่ยก็น้ำหนักเบา อะไหล่เนี่ยคือไม่ก๊องแก๊งเลยนะ สวย ด้านในกระเป๋านะคะ มีช่องใส่ของหลายช่อง แล้วก็กระเป๋าใบเนี้ยจุของได้เยอะมากสำหรับใครที่อยากได้กระเป๋าใบนี้นะคะ สามารถกดตะกร้าของได้เลยค่ะ ความลับของกระเป๋าใบนี้คือมันสามารถสะพายข้างได้ด้วยจ้า การใช้